ทีมชาติไทยของเราจะพบกับไต้หวันในบ้านของไต้หวันครับสำหรับฟุตบอลรายการคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้โอกาสเข้ารอบสดใสเหลือเกินครับทั้งสายนะครับตอนนี้เราอยู่อันดับสามแต่เรามีหกคะแนนนะครับเท่ากับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเจ้าบ้านอย่างไต้หวันครับตอนนี้ยังไม่มีคะแนนครับวันนี้นะครับจะต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากครับถ้าหวังจะเข้ารอบครับเพราะวันนี้นะครับแพ้ให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งโอกาสเดี๋ยวต้องบอกว่าตกรอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับทีมชาติไทยนะครับนัดที่แล้วนะครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะไต้หวันไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งวันนี้ครับทีมชาติไทยนะครับโมเมนตัมต้องเรียกว่ากลับมาอีกครั้งครับหลังจากนัดที่แล้วนะครับศรีลังกานะครับสามารถเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้หนึ่งต่อศูนย์ทำให้สายนี้นะครับถ้าทีมชาติไทยสามารถชนะรวดสามนัดที่เหลือได้จะไม่ต้องไปดูผลคู่อื่นประตูได้เสียได้เลยครับทีมชาติไทยจะเข้ารอบทันทีครับวันนี้ต้องเก็บสามคะแนนให้ได้เป็นอย่างน้อยก่อนครับซึ่งวันนี้ครับเงื่อนไขของทีมชาติไทยครับจะต้องชนะมากกว่าสองประตูกันเช่นเคยครับถึงจะได้ชูกำปั้นถ้าใครได้ดูเกมนัดแรกนะครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยครับทำผลงานนะครับจังหวะเกมรุกได้ดีมากๆแต่จังหวะจบสกอร์ต้องได้รับการแก้ไขครับทีมชาติไทยนะครับครองเกมบุกทั้งเกมแต่การจบสกอร์ทำได้เพียงแค่สองประตูซึ่งทุกคนนะครับเห็นมุมมองแบบนี้แล้วครับผมว่าอิชิอินะครับคงจะแก้เกมครับในเรื่องจังหวะการจบสกอร์ให้ได้ครับและวันนี้เล่นในบ้านไต้หวันไต้หวันต้องการคะแนนเป็นอย่างมากคงจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมชาติไทยมากกว่าในนัดแรกครับที่ออกเป็นทีมเยือนในการเล่นเกมรับครับวันนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับจะได้มีพื้นที่เปิดกว้างอย่างแน่นอนและมีโอกาส การเข้าทำประตูมากกว่านัดแรกครับและผมเชื่อว่าทีมชาติไทยครับหลังจากมีประสบการณ์ในแรกในนัดแรกนะครับในเรื่องจังหวะจบสกอร์วันนี้แก้ไขมาแล้วครับทีมชาติไทยมีโอกาสชนะไต้หวันถึงถิ่นเนี่ยมากกว่า สองถึงสาม ประตูแน่นอนถ้าลูกแรกมาไวผมมองว่าไหลเป็นน้ำแน่นอนเตรียมนับหนึ่งเตรียมนับสองเตรียมนับสามกับทีมชาติไทยครับแต่ถ้าลูกแรกมาช้าก็อาจจะเหนื่อยหน่อยครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติไทยผมมองว่าสดใสเหลือเกินสำหรับฟุตบอลไทยนะครับวันนี้เลือกเชียร์ที่ทีมชาติไทยนะครับบอลนอกแค่สะใจส่วนบอลไทยอยู่ในสายเลือดใครไม่เชียร์ไทยกูเชียร์ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไร